เชื่อว่าหลายท่านนะครับก็คงได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Top Gun Maverick กันไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหลาย ๆ อย่างใน Top Gun Maverick นะครับในแง่ของเทคโนโลยีทางทหารนะครับหรือว่าในแง่ข้อเท็จจริงในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าหนังก็คือหนังนะครับ ถ้าหนังเนี่ยว่ากันตามโลกแห่งความเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่น่าจะสนุกนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยอะไรที่ไม่สมจริงนะครับ ก็ให้ถือเสียว่ามันคือหนังนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยครับเราจะมาทำความรู้จักกันว่าสิ่งที่เห็นในหนังนั้นนะครับในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะถ้าออกแบบภารกิจโจมตีในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างที่เกิดขึ้นในหนังเนี่ยเราจะใช้วิธีการใดได้บ้างนะครับ แน่นอนนะครับบทความนี้นะครับสปอยสุดยอดเลยนะครับ ขอขึ้น spoiler alert ไว้ณตอนนี้นะครับ ท่านใดยังไม่รับชมนะครับ กดเซฟเอาไว้ก่อนนะครับ หรือว่า Copy Link เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปชมภาพยนตร์ก่อนนะครับ ค่อยมาตามฟังในคลิปนะครับ เพราะว่าสปอยเนื้อเรื่องแต่ต้นจนจบแน่นอนนะครับ แต่ว่าท่านใดนะครับ ชมภาพยนตร์มาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามชม คลิปเรานะครับ แล้วก็ติดตามรับความรู้ได้ณต่อไปนี้เป็นต้นไปครับ เรื่องแรกนะครับ การถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็ขอเป็นเรื่องเบาๆกันก่อนนะครับ เรื่องนี้นะครับ เราถ่ายทำภาพยนตร์กันด้วยการใช้เครื่องบิน แอล สามสิบเก้า Cinejet นะครับ โดย แอล สามสิบเก้า Cinejet เนี่ยเป็นการปรับปรุง แอล สามสิบเก้า นะครับ เพื่อติดตั้งกล้องถ่ายภาพยนตร์นะครับ ที่หัวของอากาศยานนะครับ แต่ว่าอากาศยานเนี่ยก็ยังสามารถทำความเร็วได้สูงถึง สามร้อยห้าสิบ นอตนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เหมาะสมที่จะใช้ในการถ่ายทำอากาศยานโดยเฉพาะ F/A-18 นะครับ ที่มีความเร็วสูง แล้วก็การใช้ แอล สามสิบเก้า Cinejet เนี่ยก็สามารถที่จะทำท่าทางการบินตาม แอล สามสิบเก้า ได้นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะให้มุมภาพแล้วก็ให้มุมกล้องที่ค่อนข้าง dynamic นะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ อย่างที่เราเห็นในภาพยนตร์นั่นเอง ข้อต่อมานะครับ เห็นเครื่องบินขับไล่ทีไรนะครับ เรามักจะนึกถึงกองทัพอากาศนะครับ แต่สำหรับกองทัพสหรัฐที่มีขนาดใหญ่มากแล้วนะครับ เครื่องบินขับไล่เนี่ยยังอยู่ในกองทัพเรือแล้วก็หน่วยนาวิกโยธินด้วยนะครับ ประกอบกับ F/A-18 นะครับ เป็นเครื่องบินในกองทัพเรือนะครับ ที่สามารถบินเครื่องลงเรือบรรทุกเครื่องบินได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยท็อปกันนะครับ จึงถือเป็นเรื่องราวของกองทัพเรือล้วนๆนะครับ ไม่มีกองทัพอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ถัดไปนะครับ Top Gun เนี่ยเป็นชื่อเล่นของ United States Navy Strike Fighter Tactics Instructor Program นะครับ หรือว่า เอส เอฟ ที ไอ Program นั่นเอง ซึ่งเป็นหลักสูตรที่จะสอนยุทธวิธีการบินขับไล่แล้วก็โจมตีให้นักบินแล้วก็นายทหารอาวุธของกองทัพเรือสหรัฐนะครับ โดยอยู่ภายใต้ Naval Strike Air and Air Warfare Center ในเนวาดาครับ หลักสูตร Top Gun เนี่ยจะเรียนทั้งหมด เก้า สัปดาห์นะครับ เรียนในห้องเรียน แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีชั่วโมงฝึกบิน ยี่สิบห้า เที่ยวบินนะครับ โดยใช้เครื่องบินที่มีอยู่ในประจำการนะครับ ทั้ง F/A-18 แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า นะครับในการสอน โดยการสอนเนี่ยจะสอนการใช้เทคนิค เทคนิคการใช้อาวุธนะครับ ทั้งอากาศสู่อากาศแล้วก็อากาศสู่พื้นนะครับ โดยครูฝึกเนี่ยจะบินเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก นะครับในฐานะข้าศึกสมมุตินะครับ เมื่อจบหลักสูตรแล้วนะครับ นักบิน Top Gun เนี่ยจะไปเป็นครูฝึกให้กับนักบินคนอื่นๆในฝูงนะครับ เพื่อถ่ายทอดยุทธวิธีแล้วก็หลักนิยมทางอากาศล่าสุดของกองทัพเรือสหรัฐต่อไปนะครับ นอกจากนักบินขับไล่แล้วนะครับ จะมีเจ้าที่ควบคุมปฏิบัติการทางอากาศที่ทำงานบนเครื่องบิน อี สอง นะครับเข้าเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีหลักสูตรข้าศึกสมมุตินะครับที่สอนนักบินให้ไปทำการบินเป็นข้าศึกสมมุตินะครับเพื่อสนับสนุนการฝึก แล้วก็ยังมีหลักสูตรนะครับฝึกทบทวน สอง วันนะครับให้นักบินที่จบจากโรงเรียนท็อปกันไปแล้วนะครับ สามารถที่จะกลับมาเรียนทบทวนทุกปีได้อีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับอย่างที่เราเห็นในภาพยนตร์นะครับ ก่อนที่จะถูกเรียกกลับมายัง Top Gun เนี่ยมาริกนะครับเป็นนักบินทดสอบในฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดนะครับในทะเลทรายโมจาเวในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับโปรเจกต์ที่เขากำลังทำการทดสอบก็คือเครื่อง เอส อาร์ เจ็ดสิบสอง Dark Star นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเครื่องระดับไฮเปอร์โซนิกที่จะต้องบินด้วยความเร็วมัคสิบนะครับหรือว่าเป็นการบินในเร็วในย่านที่เร็วกว่าเสียง สิบ เท่านะครับแต่ว่ากำลังถูกตัดงบประมาณนะครับเพราะว่ากองทัพอากาศเนี่ยต้องการนำงบประมาณไปใช้ในการพัฒนาโดรนมากกว่า เนื่องจากมองว่านักบินนะครับเป็นเรื่องล้าสมัยแล้วนะครับแล้วก็โดรนเนี่ยจะเข้ามาแทนที่ทั้งหมด Dark Star ในเรื่องนะครับเป็นเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ล้วนๆเลยนะครับโดยได้รับความช่วยเหลือขั้นในการพัฒนาแล้วก็ในการออกแบบเครื่องบินนะครับจาก Lockheed Martin นะครับซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือตรงนะครับมาจากโครงการพัฒนาขั้นสูงหรือว่า Skunk Works นะครับที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีล้ำสมัยต่างๆนะครับเช่น ยู ทู นะครับ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด หรือว่า เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะครับในภาพยนตร์เนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ของ Skunk Works อยู่ที่ข้างหลังเครื่องอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ เอส อาร์ เจ็ดสิบสอง ในความเป็นจริงนะครับยังไม่มีชื่อแล้วก็ต้นแบบเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการออกแบบอยู่นะครับซึ่ง Lockheed Martin เนี่ยก็คาดว่าจะทำการบินเที่ยวแรกได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับแต่ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Skunk Works เนี่ยมาช่วยออกแบบ Dark Star นะครับให้มีพื้นฐานมาจาก เอส อาร์ เจ็ดสิบสอง เพื่อใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์โดยเฉพาะนะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับเครื่องบินจริงครับ เอส อาร์ เจ็ดสิบสอง นะครับยังใช้เครื่องยนต์ Scramjet นะครับซึ่งเป็นประเภทหนึ่งของเครื่องยนต์ Ramjet นะครับที่มีการเผาไหม้เกิดขึ้นที่กระแสอากาศที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงนะครับในห้องเผาไหม้ซึ่งการใช้งานเนี่ยจะใช้กับความเร็วที่สูงมากนะครับในระดับไฮเปอร์โซนิกนะครับซึ่งคาดว่าเราจะเห็นของจริงของ เอส อาร์ เจ็ดสิบสอง เนี่ยในตอนเปิดตัวครับต่อมานะครับทำไมมาริกจึงบินกับ F A สิบแปด นะครับไม่บินกับ เอฟ สามสิบห้า ที่ทันสมัยกว่านะครับอันนี้เราเชื่อว่าเนื่องจากภาพยนตร์เนี่ยต้องให้นักบินนะครับขึ้นไปบินกับเครื่องบินขับไล่จริงนะครับเพื่อให้เห็นท่าทางแล้วก็อาการของนักบินเมื่อถูกแรง G แล้วก็เมื่อทำท่าทางการบินต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบินกับ F A สิบแปด Super Hornet เท่านั้นนะครับเพราะว่า เอฟ สามสิบห้า เนี่ยไม่มีรุ่นสองที่นั่งนั่นเองครับแล้วก็การบินในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับใช้นักบินจริงนะครับของกองทัพเรือสหรัฐนะครับนักแสดงนะครับไม่ได้ทำการบินเองนะครับนักแสดงเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลังเครื่องนะครับเป็นนักบินที่สองครับในตำแหน่งของนักบินที่สองในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับโดยติดกล้องที่พาเนลที่อยู่ข้างหน้าของนักแสดงนะครับแล้วก็นักแสดงเนี่ยจะกดถ่ายทำตัวเองนะครับในระหว่างการทำท่าทางการบิน นักบินนะครับ ทำการบินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนักแสดงเนี่ยหรือแม้แต่ทอมครูซนะครับที่มี Pilot License นะครับหรือว่าใบอนุญาตการบินเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำการบินกับ F A สิบแปด ได้นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องบินรบนะครับแล้วก็ต้องฝึกเปลี่ยนแบบมาบินนะครับดังนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นการบินของนักบินของกองทัพเรือสหรัฐทั้งสิ้นครับ ต่อมานะครับเรือเอกโรเบิร์ตฟลอยด์นะครับหรือนามเนี่ยเรียกขานบ๊อบนะครับในภาพยนตร์เนี่ยเราจะเห็นว่ามีตำแหน่งเป็น Weapon System Officer นะครับหรือว่า ดับเบิลยู เอส โอ นะครับตำแหน่งนี้จริงๆแล้วนะครับก็เป็นนักบินแล้วก็สามารถบังคับอากาศยานได้นะครับแต่ว่าหน้าที่หลักของเขานะครับคือการใช้อาวุธนะครับซึ่งก็จะนั่งอยู่ที่ห้องนักบินด้านหลังนะครับแล้วก็ปฏิบัติงานเกี่ยวกับระบบอาวุธนะครับโดยที่จะทำการบินกับ F A สิบแปด เอฟ นั่นเองครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ดับเบิลยู เอส โอ ในกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยมักจะเป็นนักบินที่มีความอาวุโสนะครับแล้วก็มักจะได้รับหน้าที่ให้เป็นผู้บัญชาการภารกิจหรือว่าเป็น Mission Commander นะครับแล้วก็มักจะมียศสูงครับก็คือมียศตั้งแต่นาวาตรีขึ้นไปจนถึงนาวาเอกนะครับส่วนนักบินด้านหน้านะครับมักจะมียศต่ำกว่าซึ่งก็จะทำการบินตามภารกิจที่ได้รับการมอบหมายมาครับส่วน ดับเบิลยู เอส โอ นะครับจะทำหน้าที่ใช้อาวุธทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศสู่อากาศและ อากาศสู่พื้นนะครับแต่ว่าส่วนมากนะครับจะเน้นไปที่การใช้อาวุธอากาศสู่พื้นในภารกิจโจมตีมากกว่านะครับเพราะว่าในภารกิจโจมตีเนี่ยจะต้องใช้นักบินแยกออกมาอีกคนนะครับเพราะว่ามีภาระงานจำนวนมากนะครับที่จะต้องปฏิบัติภารกิจกับเซ็นเซอร์แล้วก็ปฏิบัติภารกิจกับอาวุธนะครับการใช้นักบินหน้านะครับทำทั้งการทิ้งระเบิดนะครับแล้วก็ทำการบินเนี่ยจริงๆก็ทำได้นะครับแต่ว่าเพื่อลดภาระของนักบินนะครับจะแยกภาระกันจะแยกภารกิจกันไปเลยนะครับระหว่างนักบินแล้วก็เจ้าหน้าที่อาวุธหรือว่า ดับเบิลยู เอส โอ นั่นเองครับ ต่อมานะครับเราจะเห็นเรือเอกนาตาชาเทรสนะครับหรือว่าคอไซฟินิกนั่นเองนะครับเป็นนักบินหญิงนะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องบอกว่าในกองทัพสหรัฐเนี่ยไม่มีข้อจำกัดทางเพศนะครับสำหรับการรับนักบินนะครับ สำหรับกองทัพเรือนะครับก็มีนักบินหญิงอยู่จำนวนมากทีเดียวนะครับโดยมีนักบินหญิงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของนักบินทั้งหมดในกองทัพเรือสหรัฐครับดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่มีนักบินหญิงเนี่ยมาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ คราวนี้เราจะมาดูนะครับว่าประเทศอะไรที่maverick เนี่ยจะต้องไปทิ้งระเบิดทำลายนะครับ โดยเป้าหมายของภารกิจที่maverick จะต้องฝึกนักบินท็อปกันไปทิ้งระเบิดนั้นเนี่ย มีเครื่องบินแบบ Su-57 ประจำการอยู่นะครับนอกนั้นเนี่ยก็ยังมี F สิบสี่ ประจำการอีกด้วย แม้ในภาพยนตร์นะครับจะไม่ได้เอ่ยถึงชื่อประเทศใดนะครับแล้วก็ภูมิอากาศแล้วก็ภูมิประเทศในภาพยนตร์เนี่ยดูแล้วนะครับน่าจะเป็นประเทศในยุโรปนะครับ แต่ถ้าจะหาประเทศในความเป็นจริงประเทศหนึ่งนะครับที่มีเครื่องบินทั้งสองแบบเนี่ยประจำการได้ในความเป็นจริงเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นอิหร่านนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอิหร่านมี F สิบสี่ นะครับประจำการนะครับโดยประจำการตั้งแต่ก่อนก่อนการเกิดการปฏิวัติอิสลามอิหร่านนะครับแล้วก็เป็นประเทศเดียวนอกสหรัฐนะครับที่มีเครื่องบินแบบนี้เข้าประจำการนะครับซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ยตัดความสัมพันธ์กันหลังเกิดการปฏิวัติอิสลามอิหร่านนะครับแล้วก็ อิหร่านเนี่ยส่งอาวุธแล้วก็เครื่องบินหลายรายการนะครับไปให้สหภาพโซเวียตเนี่ยเข้าไปทดสอบแล้วก็ทดลองนะครับ ทั้งนี้ในปัจจุบันนะครับอิหร่านเนี่ยยังไม่มี Su-57 ประจำการนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับที่อิหร่านเนี่ยจะพยายามทำการจัดหา Su-57 เข้ามาประจำการครับ Su-57 นะครับถือเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้าของรัสเซียนะครับโดยในตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงแรกของการผลิตเข้าประจำการนะครับโดยรัสเซียเนี่ยยังประสบปัญหาในด้านเงินทุนในการผลิตนะครับซึ่งก็ต้องรอคำสั่งซื้อจากต่างประเทศนะครับเข้ามาเพื่อชดเชยงบการลงทุนนะครับที่ลดน้อยลงของรัสเซียครับ เมื่อเราพูดถึงประเทศเป้าหมายนะครับเราก็อยากจะมาพูดถึงภารกิจ ในการโจมตีนะครับที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์นะครับเมื่อเทียบกับความเป็นจริงนะครับ ใน Top Gun นะครับนักบินเนี่ยต้องทำภารกิจในการโจมตีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่อยู่ใต้ปล่องภูเขาไฟนะครับอยู่ใต้ดินลงไปนะครับซึ่งก็ต้องออกแบบภารกิจให้ F A สิบแปด นะครับบินลัดเลาะไปตามหุบเขานะครับเพื่อหลบหลีกเรดาร์นะครับแล้วก็ดึงเครื่องขึ้นมาเพื่อทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์เข้าใส่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศหนาแน่นนะครับ จริงๆแล้วนะครับภารกิจแบบนี้นะครับไม่น่าจำเป็นจะต้องใช้การบินแบบต่ำในลักษณะนี้นะครับเข้าไปโจมตีแล้วก็ถ้ามีระบบป้องกันภัยทางอากาศหนาแน่นในระดับนี้นะครับสิ่งแรกที่กองทัพจะทำนะครับก็คือการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือว่ากดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกนะครับหรือว่าใช้ภารกิจ Suppression of Enemy Air Defense นะครับหรือว่า ซีด นั่นเอง ซึ่งเราต้องทำภารกิจ ซีด ก่อนนะครับเพื่อลดขีดความสามารถการป้องกันตัวเองของข้าศึกลงนะครับแล้วก็เพื่อลดอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องบินฝ่ายเราด้วย การทำภารกิจ ซีด นะครับทำได้ทั้งการใช้จรวดร่อนนะครับอย่าง บี จี เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า Tomahawk นะครับซึ่งเราก็เห็นในภาพยนตร์นะครับแต่ว่าในภาพยนตร์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันบินเร็วไปหน่อยนะครับจริงๆเนี่ย Tomahawk เนี่ยเป็นจรวดความเร็วต่ำกว่าเสียงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีระบบป้องกันภัยอากาศแบบใดเหลืออยู่นะครับเราใช้เครื่องบินเนี่ยสามารถที่จะบินเก็บกวาดจรวดพื้นสู่อากาศนะครับที่ยังไม่ถูกทำลายได้สำหรับกองทัพเรือสหรัฐนะครับจะใช้เครื่องบินแบบ อี เอ สิบแปด จี Growler นะครับซึ่งก็คือ F A สิบแปด นี่นะครับที่ติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อก่อกวนแล้วก็รบกวนระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับแล้วก็ใช้จรวด เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด HARM นะครับซึ่งออกแบบมาทำลายระบบเรดาร์ของจรวดต่อสู้อากาศยานนะครับเพราะว่าถ้าเรดาร์ถูกทำลายแล้วนะครับจรวดก็ยิงไม่ได้ นอกจากนั้นนะครับถ้าต้องการให้ตรวจจับได้ยากนะครับกองทัพเรือเนี่ยก็ควรจะเลือก เอฟ สามสิบห้า ซี ในภารกิจนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับการหลบหลีกเรดาร์นะครับไม่จำเป็นต้องบินเล็ดลอดตามหุบเขาเสมอไปนะครับแต่ว่าสามารถใช้การบินต่ำเลียบพื้นก็ได้นะครับเพราะว่าเรดาร์เนี่ยต้องการความสูงในระดับหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะตรวจจับเป้าหมายได้ และในกรณีที่เตาปฏิกรณ์อยู่ในปล่องภูเขาไฟนี้เนี่ยเมื่อบินเลียบพื้นมาแล้วเนี่ยก็สามารถบินขึ้นสูงนะครับในระยะสุดท้ายนะครับเพื่อใช้อาวุธในช่วงสุดท้ายได้นะครับซึ่งก็คือภารกิจนี้ครับก็สามารถบินแบบ low high low นั่นเองนะครับ ดังนั้นในโลกของความเป็นจริงนะครับภารกิจนี้จะเริ่มต้นด้วยการใช้โทมาฮอคนะครับแล้วก็ อี เอ สิบแปด จี Growler นะครับในการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกรอบๆเตาปฏิกรณ์เนี่ย จะต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับ เพราะจะอยู่ในช่วง Terminal Phase นะครับของ F A สิบแปด ที่จะบินระดับต่ำนะครับ เพื่อลดการถูกตรวจจับในเรดาร์นะครับ แล้วก็จะบินสูงเมื่อเข้าใกล้เป้าหมาย แล้วก็กลับออกมาในระดับต่ำนะครับ หรือว่าเป็นการบินแบบ low high low นั่นเอง สำหรับภัยจากเครื่องบินขับไล่หรือว่า Su-57 นะครับ สามารถที่จะใช้ F A สิบแปด หรือว่า เอฟ สามสิบห้า ในการบินคุ้มกันก็ได้นะครับ แต่นั่นแหละครับ นั่นคือภาพยนตร์นะครับ ถ้าบินตามภารกิจจริงนะครับ มันก็จะน่าเบื่อมากเลยนะครับ จึงต้องออกแบบภารกิจให้เป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันน่าตื่นเต้นมากกว่าเยอะเลยทีเดียวครับ ในภาพยนตร์นะครับ เราจะเห็นว่ามีจรวดพื้นสู่อากาศจำนวนมากนะครับ ป้องกันเตาปฏิกรณ์อยู่นะครับ ซึ่งดูจากภาพนะครับ ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก เอส ยี่สิบห้า Pechora นะครับ ที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นจรวดที่ค่อนข้างเก่ามากนะครับ แต่ว่าก็ยังมีใช้งานอยู่ในหลายประเทศนะครับ ตัวจรวดทั้งเนี่ยเป็นเป็นจรวดที่นำวิถีด้วยเรดาร์แล้วก็สัญญาณวิทยุนะครับ มีระยะยิงราว สี่ถึงสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วแต่รุ่น เนื่องจากมันนำวิถีด้วยเรดาร์ที่ติดตั้งอยู่บนพื้นดินนะครับ แล้วก็จะส่งข้อมูลผ่านสัญญาณวิทยุมาที่ตัวจรวดนะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการหลบหลีกจรวดแบบนี้นะครับ จะต้องใช้ chaff นะครับ ซึ่งก็เป็นเศษโลหะจำนวนมากนะครับ ที่ว่าเครื่องบินเนี่ยจะปล่อยออกมาเพื่อสะท้อนคลื่นเรดาร์นะครับ ไม่ให้สามารถล็อกเป้าหมายได้ การใช้พลุ flare นะครับ ซึ่งเป็นพลุลวงความร้อนนะครับ ใช้งานในภารกิจนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าในภาพยนตร์เนี่ยการปล่อย flare เนี่ยดูสวยงามมากกว่าการปล่อย chaff แน่นอนครับ คราวนี้นะครับทำไมต้องใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ เราจะเห็นว่าในระยะสุดท้ายก่อนการใช้อาวุธนะครับ นักบินเนี่ยน่าจะใช้ระเบิด บี แอล ยู หนึ่งหนึ่งหก นะครับ ติดตั้งกับชุดนำวิถีด้วยเลเซอร์นะครับ ซึ่งก็คาดว่านะครับน่าจะเป็น B เอ่อ จี บี ยู ยี่สิบสี่ นะครับ Paveway สาม นั่นเองนะครับ เพราะว่าต้องโจมตีเป้าหมายที่อยู่ใต้ดินนะครับ การใช้ บี แอล ยู หนึ่งหนึ่งหก หรือว่าที่รู้จักกันในนาม Bunker Buster เนี่ยมาติดตั้งกับชุด จี บี ยู ยี่สิบสี่ เนี่ยก็น่าจะเหมาะสมกับภารกิจในกรณีนี้มากกว่านะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการใช้กระเป๋าชี้เป้านะครับแบบ เอ เอ็น เอ เอส คิว สองสองแปด นะครับหรือว่า เอ ที เอฟ แอล ไอ อาร์ นะครับซึ่งก็เป็นกระเป๋าชี้เป้ามาตรฐานนะครับของกองทัพเรือสหรัฐนะครับในการยิงลำแสงเลเซอร์นะครับเพื่อให้ระเบิดนำวิถีเนี่ยวิ่งไปยังจุดที่เลเซอร์ชี้นะครับ และในกรณีนี้ครับเราไม่สามารถที่จะใช้ระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส ได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยรอบๆนะครับมีการก่อกวนสัญญาณ จี พี เอส อยู่นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับด้วยการบินระดับต่ำมากเนี่ยแล้วก็ดึงเครื่องบินไต่นะครับพร้อมกับกลับตัวขึ้นมาที่ยอดเขานะครับแล้วก็ดิ่งลงมานะครับเพื่อทิ้งระเบิดนั้นเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องใช้การนำวิถีด้วยเลเซอร์แล้วนะครับเพราะว่านอกจากเครื่องเนี่ย จะต้องทำงานนะครับด้วยการที่เริ่มจับเป้านะครับแล้วก็ชี้เป้านะครับแล้วนักบินเนี่ยก็ต้องปลดระเบิดนะครับเพื่อให้ระเบิดเนี่ยวิ่งไปตาม เป้าหมายนะครับวิ่งไปหาจุดที่เลเซอร์ตกกระทบนะครับเราเชื่อว่าความสูงแล้วก็เวลาเนี่ยไม่พอที่จะทำทุกอย่างนี้ได้ทันนะครับ ทั้งนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทิ้งระเบิดธรรมดานะครับหรือว่าทิ้งระเบิด bunker buster นะครับแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องรอการนำวิถีด้วยเลเซอร์นะครับเพราะว่าถ้าทางการบินในระยะสุดท้ายของการโจมตีเนี่ยเครื่องบินนะครับสามารถใช้ระเบิดธรรมดาหรือว่าใช้ระเบิด bunker buster โดยไม่ต้องนำวิถีได้แม่นยำแล้วนะครับโดยการใช้ฝีมือนักบินในการเล็งเป้านะครับเช่นเดียวกับที่รูสเตอร์ทำนะครับเมื่อการชี้เป้าโดยเลเซอร์ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าท่าทางการบินของเครื่องที่จะทิ้งระเบิดนะครับอยู่ในท่าทางการบินที่เหมาะสมกับการใช้ระเบิดแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องรอการนำวิถีด้วยเลเซอร์อีกครับ สุดท้ายนะครับ Cobra Maneuver นะครับเราจะเห็นหลายครั้งนะครับที่ Maverick เนี่ยบังคับเครื่องที่อยู่ด้านหน้านะครับให้พลิกกลับไปข้างหลังได้นะครับหรือว่าในภารกิจการโจมตีนะครับเราจะเห็นว่า Maverick เนี่ยพลิกเครื่องกลับไปด้านหลัง Rooster นะครับแล้วก็ปล่อย flare นะครับเพื่อลวงจรวดแทนนะครับแล้วก็บินไปรับจรวดแทน Rooster จนเครื่องบินตกนะครับเราเรียกท่าทางการบินแบบนี้นะครับว่าเป็น Cobra เป็น Cobra Maneuver นะครับ Cobra Maneuver นะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Dynamic Deceleration นะครับหรือว่าการที่เครื่องบินเนี่ยกระดกหัวขึ้นด้วยความรวดเร็วนะครับเพื่อเปิดมุมปะทะให้สูงอย่างผิดปกตินะครับแล้วก็ทำให้ความเร็วของเครื่องเนี่ยตกลงมาอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยจะไม่เสียความสูงนะครับถ้าบังคับอย่างถูกต้องนะครับซึ่งเครื่องบินหลายประเภทนะครับสามารถที่จะทำท่าทางการบินนี้ได้นะครับ F/A-18 เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ท่าทางการบินเนี่ยนะครับดูตื่นเต้นทั้งในภาพยนตร์แล้วก็ในการแสดงการบินนะครับแต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ยยังไม่มีบันทึกที่ชัดเจนว่าจะมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนนะครับรวมถึงก็ยังไม่เคยมีการบันทึกว่ามีการ ใช้งานจริงในการรบจริงบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นท่าทางที่ execute ได้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ถ้าวางแผนมาดีพอนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Cobra Maneuver ครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเกร็ดความรู้ที่ได้จากการชมภาพยนตร์ Top Gun Maverick นะครับแล้วก็มาเทียบกับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยชมภาพยนตร์ให้สนุกนะครับแล้วก็เก็บความรู้กลับไปเป็นที่ระลึกกันทุกคนครับ